อ่าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการใช้ รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะครับผม อ่าพอดีเดี๋ยววันนี้ ผมจะไปที่บางนานะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันครับผมว่าการใช้รถไฟฟ้าจะเป็นยังไงครับผม ก็ ก็จริงๆการใช้รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันก็เหมือนกับการใช้รถน้ำมันทั่วไปนะครับผม ขึ้นมารถปุ๊บก็เหยียบกันเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับผม อันนี้ตัวของผมเป็น BYD ATTO สาม นะครับผม ตอนนี้แบตเหลืออยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี มีเตือนลมยางอ่อนครับผม เดี๋ยวจะไปแวะเติม แวะเติมลมยางด้วยครับผม ล้อหลังขวาลมยางอ่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไปแวะเติมลมด้วย ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปกันครับผม ครับผมก็ขับก็เหมือนกับ ขับรถน้ำมันปกติเลยครับผม ไม่มีอะไร ครับครับผมเดี๋ยวไปกันครับผมเดี๋ยวขอไปเติมอ่าลมก่อนนะครับผมพอดีอ่ารถของผมลมมันเตือนล้อหลังขวาลมอ่อนอยู่นะครับผม ครับมาถึงจุดเติมลมแล้วครับผมอันนี้ผมมาเติมลมที่ร้าน เอ็น วี ยางยนต์นะครับผมอยู่ตรงพุ่มต้นสายสี่ตัดใหม่นะครับ เป็น เอ็น ทู นะครับผมของผมเปลี่ยนเป็น เอ็น ทู แล้ว นี่ครับผมเพื่อนๆถ้าสังเกตจะขึ้นตัวสีเหลืองนะครับผมคือต่ำกว่า สามสิบสอง พี เอส ไอ มันจะเตือนนะครับผมในตัวของ ATTO สาม นะครับผม เดี๋ยวรอช่างมาเติมลมนะครับผม แล้วเราก็จะไปต่อกันที่บางนานะครับผม ตอนนี้แบตเหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่นะครับ หลังจากผมเติมลมไปเรียบร้อยแล้วครับผม การแจ้งเตือนก็หายไปแล้วครับผม เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ ATTO สาม นะครับผม ถ้าเกิดว่าเกิดสัญลักษณ์ขึ้นเตือนเหมือนเมื่อกี้นะครับผม ก็คือให้รีบไปเติมลมนะครับ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้วครับ เป็นทางด่วนพระรามสองมุ่งหน้าบางนานะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นบนทางด่วนเดี๋ยวจะมาลองใช้ฟังก์ชัน Cruise Control นะครับผม การกดฟังก์ชัน Cruise Control ก็ นี่นะครับผมก็มากดเซตตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เซตความเร็วไปครับ กดปุ่มดันขึ้นนะครับ ผมจะตั้งเอาไว้สักเก้าสิบนะครับ แล้วก็มากดปุ่มรักษานี่ด้วยรักษาเลน แล้วก็ปล่อยให้สามารถปล่อยให้รถ control ได้เลยครับผม ตัวฟังก์ชัน Cruise Control ตัวนี้ อ่ามันเป็นอ่าของ ATTO สามอ่ะมันตั้งชื่อว่าตัว Dry Pilot นะครับผมในชื่อมันจริงจริงมันก็คือตัว อ่าก็ถ้าเกิดว่าเราปล่อยมือประมาณสิบวิเก้าหรือสิบวิมันจะร้องนะครับผม อ่าต่อครับผมก็คือในฟังก์ชันตัวอ่า Adaptive Cruise Control ตัวนี้ครับผมมันอ่ามันสามารถอ่ารักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้ รักษาเลนควบคุมเลนได้ครับผม อันนี้จริงๆคือเนี่ยผมแค่จับพวงมาลัยเอาไว้เฉยๆเพื่อไม่ให้มันเตือนนะครับผม แต่จริงๆอ่ะมันก็รักษาเลนของมันไปเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเช็คอ่าระยะห่างจากรถคันหน้าอันนี้ผมตั้งเอาไว้ที่ระดับสามนะครับผม ก็จะวิ่งไป ครับ ก็ถ้าเราถ้าเราถ้าเราต้องการยกเลิกระบบอ่าตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็แค่เหยียบเบรกนะครับผม เหยียบเบรกมันก็จะยกเลิกเลยครับ ตอนนี้คือตอนตอนนี้ตอนนี้เท้าผม เห็นหรือเปล่าไม่เห็น แต่ถ้าผมไม่ได้ไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกนะครับผม ก็ไอไอรถมันอ่าใช้ตัว Adaptive Cruise Control ขับไป จะได้เราจะได้ไม่เมื่อยด้วยครับผม อ่าแต่ถ้าเราต้องการยกเลิกก็แค่เหยียบเบรกมันก็จะยกเลิกเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงบางนาแล้วครับผมตอนนี้แบตเหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากที่ออกจากบ้าน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับอ่าคือตัว Adaptive Cruise Control นี่ช่วยได้มากเลยครับผมอ่าสังเกตนะครับผม พอพอพอรถพอพอรถคันหน้าออกเปลี่ยนเลนออกไปนะครับ อ่ารถก็จะเร่งความเร็วไปให้ที่ประมาณ เก้าสิบ นะครับผม ก็ผมตั้งเอาไว้ที่ เก้าสิบ ครับ ก็ ช่วยลดความเหนื่อยล้าได้นะครับผม ก็มันก็จะรักษาระดับความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ตลอดนะครับ ถึงทางทางทางโค้งก็จะจับเลนได้แล้วก็จะช่วยเลี้ยวให้ สะพานพระรามสองแล้วครับผม ใกล้ตึกบางนาแล้วนะครับ อ่านี่พอมีรถใหญ่ตัดเข้ามา มันก็จะชะลอความเร็วให้ อ่าโอเคครับผม ครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ผมกำลังเข้ามาในกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ซึ่งซึ่งอยู่ตรง บางนาแล้วครับอยู่ติดกับตรงไบเทคบางนาเลยครับ ก็ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่เอาออกมาจากบ้าน แบตเริ่มต้นที่ หกสิบแปด ก็ผมวิ่งมาจากบ้านผม ตรงแถวพุทธมณฑลสายสี่จนมาถึงเนี้ยก็ประมาณ ห้าสิบ กิโล ก็ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิ่งมาสบายๆนะครับผมวิ่งมาประมาณเกือบๆชั่วโมงนะครับ ถึง จุดหมายปลายทางเรียบร้อย ก็สำหรับท่านที่ ต้องการใช้รถไฟฟ้า ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวนี้ใช้งานได้ปกติเลยครับ ครับผมถึงแล้วนะครับ นี่ครับผม ถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย เดี๋ยวลองดับเครื่องแล้วก็ลองดูว่าวิ่งมาทั้งหมด กี่กิโลนะครับผม สี่สิบแปดกิโลนะครับ หนึ่งจุดสอง ชั่วโมง โอเคครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมกลับจากบางนาเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาถึงบ้านผมแล้วครับผมที่แถวแถวพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ก็สรุปก็วันนี้ก็วิ่งไปประมาณ ร้อยโลครับผมประมาณหนึ่งร้อยโลก็ตอนเช้าตอนที่ผมออกจากบ้าน แบตจะเหลืออยู่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าตอนนี้มาถึงบ้านวิ่งไปประมาณร้อยโล ก็เหลืออยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ ก็จริงๆที่ทำคลิปนี้ก็คือเพื่อจะให้บอกว่าเออ การใช้งานอ่าของรถไฟฟ้าณตอนนี้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายนะครับไม่ต้องกังวลอะไร อ่ายิ่งวิ่งอยู่ในแค่อ่าในกรุงเทพแต่แถวนี้ปกติผมก็ชาร์จ เอ ซี อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้ไปชาร์จอ่าตัว fast charge สักเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็วิ่งอยู่วันหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลก็สองสาม สองถึงสามวันชาร์จทีนึงครับผมชาร์จที่บ้าน นอกจากว่าเออออกวิ่งวิ่งต่างไกลวิ่งต่างจังหวัดถึงจะได้แวะปั๊มไปชาร์จเป็น fast charge นะครับ ครับผมกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยวิ่งไปประมาณร้อยโล ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไป ชาร์จแบตเอาไว้ใช้งานต่อนะครับตอนนี้เหลืออีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมอ่าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเผื่อใครอ่าดูไว้เป็นแนวทางที่เผื่อเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากใช้รถไฟฟ้าในชีวิตประจำวันซึ่งผมมองว่าตอนนี้สะดวกสบายแล้วครับ ไม่ต้องไปแย่งที่ชาร์จกับใครก็ส่วนมากเหมือนของผมอะผมก็จะชาร์จ เอ ซี อยู่ที่บ้านมีใช้ wall charge ของตัวเองชาร์จ นอกจากว่าวิ่งทางไกลถึงจะไปชาร์จอ่า